Good afternoon ชาวฟรีไทม์ยามว่างทุกคนค่ะ
สวัสดีครับเพื่อน
อืม Good afternoon เสียด้วย
ๆอืม
นะ เรามาถึงก็ประมาณเที่ยงแล้ว ยังไม่กางเต็นท์เพราะว่าที่นี่ดีอยู่แล้วสำหรับเรื่องลมเนอะก็คือเขายายเที่ยง
อ่า ใช
และตอน่นี้เราก็อยู่ที่ลานนี่ค่ะ ไร่ภูผา
ไล่ ภูผาตะวันดาว
ตะวันดาวเนาะ
อืม
แล้วเราก็ยังไม่ทำอะไร เพราะว่าลานเขามีหลายแบบนะจะอยู่ชิดข้างหน้าก็ได้
อืม
หรือจะล่นไปข้างหลังเป็นต้นไม้ก็ดี
อืม
เนาะก็เลยยังไม่ทำอะไร ชมลมอยู่ตรงนี้ก่อน
อืม
นะให้ลมมันพัดหน้าบ้างอะไรบ้างนะโอเคแต่สำหรับวันนี้เดี๋ยว ขอตัวอยู่ตรงนี้แป๊บนึงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปกางเต็นท์นะอ่ะมากับแก๊งเดิมแก๊งเดิม
อืม
โอเคงั้นเดี๋ยวค่อยเจอกันค่ะ หืมยังกางเต็นท์ไม่เสร็จเหรอทุกคนหิว เนาะเพราะว่าร่างกายต้องเดินด้วยท้องนิดนึง
อืม <laughs>
เออไม่ใช่ดิ อะไรต้องเดินกองเท้าเดินด้วยท้อง <laughs> เออไม่ไหวใจจะขาดตอนนี้มันเวลาประมาณสักบ่ายสองกว่าแล้ว
อืม
เนาะ
อืม
ตอนนี้เราก็เลือกกางที่แถวโซนด้านหลังนะให้ด้านหน้าเขาปะทะลมกันไป
ใช่
แต่ไม่ใช่โซนหลังไม่เย็นนะทุกคนนี่ดูลม
คือภาพอะ
ปลิวสวอยเลยทีเดียวจ้ะ
ใต้ร่มไม้ตรงนี้
แล้ว อืมเพราะว่ามันอยู่ใต้ต้นไม้นะไม่อยากร้อนมาก
อืมอืม
เออแล้วก็ตอนเนี้ยกางเต็นท์กางเท้าเสร็จแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือตกแต่งภายในยังไม่ตกแต่งเลย
อืม เดี๋ยวเอาเฟอร์นิเอยเอาของเข้ามาเนาะ
ใช่แต่เอาไว้ก่อนตอนนี้หิว
อืมกินข้าวกันก่อน
เราก็เลยเดินไปสั่งตรงจุดลงทะเบียนอ่ะ
อ่า
ก็จะมีอันนี้เขา present มากๆเป็นไส้กรอกอีสาน
อืม ไส้กรอกไก่
ไส้กรอกไก่นะส่วนส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะเป็นพวกอิสลามนะ
อ่า
อ่าไส้กรอกไก่เขาบอกเจ้าของบอกว่าต้องทานไม่ทานถือว่าผิด
อ่า
จัดมาจากกล่องนี้ห้าสิบบาท
อืม
เนาะมีอยู่ประมาณเก้าลูก
อืม
เก้าแล้วก็เครื่องเคียงเนาะแล้วก็สั่งเป็น ข้าวผัดเนื้อ นี่ของพี่โต้งน่าจะ หกสิบหรือเจ็ดสิบมั้งจำจำไม่ผิดจำไม่ได้เออ
<laughs> อ่า
แล้วก็
เจ็ดสิบเจ็ดสิบถ้าเป็นเมนูเนื้อจะเจ็ดสิบแบตหมด
เจ็ดสิบใช่ไหม อ่าของก้อยเป็นกะเพราเนื้อจ้ะ
อืม
นี่โอ้โห ก็ปริมาณได้อยู่นะอ่า
อืม
ก็ส่วนใหญ่อาหารที่จะสั่งตรงนี้ก็จะเป็นพวกอาหารจานเดียวข้าวผัดไข่เจียว
อืม
หมูไก่กระเทียมอะไรประมาณนี้จ้ะ
อืม อืม อืมอืม
โอเคยังไงเดี๋ยวขอชิมก่อนหิวแล้วไม่ไหว
อ่า
เดี๋ยวเจอกันตอนอาหารมื้อเย็นเลยดีกว่า
อ่า
อ่ะค่ะ ไปทานกุ้งอบวุ้นเส้นกันทุกคน
ครับผม
ค่ะ อันนี้เตรียมจากที่บ้านนะ
อืมเตรียมซอสมา
เมื่อกี้ก็แบบมาลวนมาผัดเข้ากันก่อนนะ
อืม
เอากุ้งใส่ เอาเห็ดใส่ เอากระเทียมใส่ แล้วก็ใช้นี่สามเกลอ ปกติจะใช้อะไรนะ ผักชีลอง
อืม
ใช่ไหม กระเทียม แล้วก็สามเกลอง่ายๆนะ ที่มันเป็นแบบเขาตำมาแล้วอะสำเร็จรูปอะนะ
อืมอืม อืมสำเร็จรูปคนอคนอ
ใส่เข้าไปสำหรับชาวแคมป์คิดว่าง่ายอยู่
ใช่ใช่
อืม ผัดรวมกันเสร็จแล้วก็เอาวุ้นเส้นลงไปคลุกกับน้ำ
อืม
ซอสที่เราปรุงมาแล้วก็น้ำปกติ แล้วก็อบไว้
อืม
ไหมเนาะง่าย
ผัดให้มันเดือดนิดนึงแล้วก็อบไว้
อืม ง่ายๆจ้ะ แต่ซื้อกินง่ายกว่า <laughs> แหมมันไม่ร้อนมันไม่ร้อน
อืม ทำเองอร่อย
อืมโอเค
<chuckles>
กินจ้า เอากุ้งบ้างดีกว่า กุ้งกุ้ง อุตส่าห์ผ่าหลังมาเลยเนี่ย ที่บ้าน อื้อหือ สุกกำลังดี
อืม
อร่อย อืม แล้วลมก็ยังไม่หยุดตอนนี้
อืม อืม
อย่างว่านะ เรามาที่เขายายเที่ยงมันขึ้นชื่อด้วยลมลมอยู่แล้ว
อืม
ก็เลยทำให้การอาหารของแต่ละหลังค่อนข้างที่จะนานนิดนึง
ใช่ใช่
กลิ่นเนี่ยโอ้โห
<chuckles>
ฟุ้งฟุ้งถึงหลังบ้าน หอมมากเลย แต่ถ้าใครไม่สะดวกนะ ก็นี่เลย ตามสั่งได้
อร่อยเหมือนกัน
ใช่ เขายังไม่ปิดนะ แล้วเราก็ลองแล้ว อร่อยดี
อืม
ก็เช่นเคยค่ะทุกคน อาบน้ำเสร็จแล้ว ล้างจานเสร็จแล้ว มานั่งอยู่นี่ โหย อากาศเย็นไม่ไหว ตอนนี้อุณหภูมิอะ ประมาณสามทุ่มกว่ามะ
อ่ายี่สิบห้า
ประมาณยี่สิบห้า แต่มันมีลมทุกคน
โหหนาว
นี่ใส่เสื้อหนาวตั้งแต่เย็นแล้วจ้า
อืม
เออมันก็เย็นจริงนะ
ใช่ใช่
เออ ค่อยๆเย็นขึ้นเรื่อยๆ เพราะมีลมนี่แหละอืม
อืม
วันนี้เราเอาพัดลมมาแต่เราเอาไม่ไม่ได้เอาลงจากรถ ยังไม่แตะพัดลมเลยจ้ะ
ใช่
นะ แล้วก็จะบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะ เดี๋ยวค่อยพาเพื่อนๆชมลานวันนี้คนค่อนข้างเยอะเพราะมันเป็น long weekend
ใช่ใช่
แต่ที่แน่ๆเนี่ยห้องน้ำกับจุดล้างจานเนี่ยน้ำไหลแรงดีมาก คืออาบน้ำแล้วสนุกอ่ะ คือมันเป็นฝักบัวเส้นใหญ่อ่ะ
น้ำเส้นใหญ่
เออ แล้วมันอาบแล้วสะใจอ่ะ
อ่าอ่า
อ่า แล้วก็จุดล้างจานก็เช่นเดียวกันน้ำไหลแรง แต่ว่าตรงห้องน้ำหญิงมันจะไม่มีไฟอ่ะ ต้องถือถือไฟไปเอง
อ่าอ่า
อ่ะ โดยประมาณคร่าวๆเท่านี้ก่อน
อืม
ส่วนตรงลานตอนกลางคืนเนี่ยที่เราเห็นแน่ๆเนี่ยก็คือมันจะมีโป๊ไฟส่วนกลางเนาะ
ใช่ใช่
อ่า ก็มีอยู่หลายจุดอยู่
อ่า
ก็พอให้เห็นอยู่
แสงสว่างได้ดี
ใช่ แต่ก็ ก็พก พกไฟฉายมาละกัน เพราะว่าบางทีแบบมากางเต็นท์เยอะๆอะ
อืม
เส้น เส้น
เชือก
เชือกอะมันจะยาวไง
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเขาต้องขึงเต็มที่
ใช่ใช่กันก็กลัวกลัวลมกันนะเนาะอืม
กันลม ใช่ มันก็จะขึงแบบยาวๆ แล้วก็เยอะด้วยเนาะ
อืมอืม
ยังไงก็เดินก็ระวังตอนคืนนิดนึง เฮ้ย อากาศดีไม่ไหว
<laughs>
นี่เพื่อนบ้านรอแล้ว รอแล้ว รอเมาส์มอยแล้ว จ้ะ ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ อาหารเช้ามีแน่ๆ เนาะแล้วเดี๋ยวพาทุกคนดูลานเบาๆ
ได้
กับบรรยากาศสวยๆ ตอนเช้ากันค่ะ
โอเคครับผม
ยังไงวันนี้ Good night ค่ะ
อ่า
Good morning ทุกคน Good morning เสียด้วย เช่นเคย โอ้โห เช้านี้อากาศเย็น วัดได้ ยี่สิบสอง องศาตอน หกโมงครึ่งนะ
เออ
แต่มันมีลมไง
หนาวกว่าเดิม
บวก หนาวเพิ่มไปอีก เอ๊ะ เรามาหน้าฝนหรือเรามาหน้าหนาว
อ่า
คิดว่าหน้าร้อนที่นี่ก็คงจะดีเหมือนกันนะ
ก็ดี
ลมมันช่วย เมื่อกี้เราถ่ายรูปอยู่ตรงฝั่งต้นไม้
อืม
แล้วเราก็มองมาฝั่งนี้มีแดดออก
อืม
แล้วเราก็เดินเข้ามา เพราะว่ามันหนาวไงอยากได้แดด พอเดินมาแป๊บนึงลม
แดดหบ
แดดหุบ เพราะว่าวันนี้มีเมฆเยอะ
อืม
มันก็เลยไม่มีหมอกนะ เพราะว่าลมมันแรงมันก็มันก็พัดหมอกแบบกระจายก้อนเมฆกระจายนะ
อืม อืม
เออแต่ว่ามองวิวเบื้องล่างก็สวยดีนะ
ใช่
แดดมันมันเป็นร่องอะนะ เห็นเมือง เห็นทุ่งนา มันเป็นร่อง
ได้ได้มายืนมองอะไรที่ไกลๆอย่างเงี้ยครับ พักผ่อนสายตา
ใช่ใช่ ก็เห็นภูเขาไกลๆเป็น layer เหมือนเดิมเลย กว้าง
ใช่
ๆฮะ ดี
ดีมาก
เจอกันบนโต๊ะอาหารเลยดีกว่านะ จ้ะ มาค่ะ
ลม
ข้าวต้ม นี่ มีทั้งข้าวกล้องข้าวขาวผสมกัน แล้วก็มีคีนัวใส่ลงไปด้วย นะ จะได้ไม่รู้สึกผิดมากกับการกินข้าวเนาะ
<chuckles> อ่า แล้วก็ใส่หมูสับไปเยอะเลย
ใส่หมูสับเยอะ
เน้นเน้นโปรตีน
เน้นโปรตีนจ้า แล้วก็มีผักเล็กน้อย
อ่า
อือหือ หอมๆด้วยกระเทียมเจียวเนาะ อืม อากาศหนาว อาหารร้อนๆ อือหื
<chuckles>
อ เจ็ด เด็ดเด็ด อืม อร่อยพี่โต้ง
อ่ะ
นี่กินได้ยันเที่ยงเลยเนี่ย
เยอะเลย <chuckles> ทำไปทำมาเยอะเลย
มันอืด อืม อร่อยดี นั่งกินชม ชมบรรยากาศนะ โหเต็นท์พึบพับพึบพับลมมันมาแบบแรงอีกแล้วอ่ะ
อืม ใช่ใช่พอแดดออกลมยิ่งแรงเลยตอนนี้
ใช่ ตอนนี้ก็ยังหนาวอยู่นะทุกคน ยี่สิบสี่
ฮะนี่กี่โมงแปดโมงมั้งเนี่ย
อืม
อืม
แต่ว่ามันมีลมมันใส่เสื้อหนาวอยู่เลย
อืม
จ้ะ จ้ะ ข้าวต้มค่ะทุกคน
อันนี้ต้องกินด้วย
ก็จากเมื่อวานนะที่เราบอกเพื่อนๆว่าเดี๋ยววันนี้จะพามาดูลานกันเพราะเมื่อวานน่ะคนเยอะ
อืม
แต่วันนี้
ใช่ ไม่ได้น้อยกว่ากันเลย <chuckles>
เออ ไม่ได้เหมือนกันเท่าไหร่เลยเนาะ
อืม
เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถตั้ง จี พี เอส มาได้เลยเนาะ ไร่ภูผาตะวันดาว
อืม อืม
นี่ถ้าขับมาก็จะที่ถูกนะ ร้านที่ถูกจะเจอนี่ มาสคอตอยู่ข้างหลังเรา
ได้
นะ เป็นรูปดาว
คือเยิ้มเยิ้มหน้าเยิ้มเยิ้มหน่อย
หน้าเยิ้มๆแบบนี้เลย เนาะแล้วก็มาลงทะเบียนตรงนี้
<chuckles> อ่า
จ้ะก็คือจะบอกว่าที่เนี่ยพอขับเข้ามามันก็จะมีที่จอดรถทั้งหมดสามล็อก
อืม
เนาะ ใหญ่อยู่
อืมก็พออ่ะ
พอสามารถจอดได้หลายคันเลยทีเดียวเนาะ
อืม ใช่
แล้วก็ แล้วก็ถ้าสมมติว่ามาลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะเอาของ
อืม
ไป drop เพื่อลงในลานก็มาจอดตรงข้างหน้าทางเข้าได้
อืม
สองจุดด้วยกันคือด้านแถวแถวซ้ายกับด้านขวา
อืม ซ้าย อืม อืม
ค่อนปลายนะมีทั้งหมดสองจุดด้วยกัน
ใช่ใช่ใช่ สองจุดอืม
แล้วก็บริบทของลานนี้จะแบ่งเป็นทั้งหมดสองลานด้วยกัน
อืม
อ่า สองไทป์ อันแรกเนี่ยจะเป็นลานโล่ง
หลันลง
ลานโล่ง กับอีกอันนึงก็คือเป็นลานต้นไม้
อืม
อ่า ชัดเจนจ้ะและที่นี่ก็มีบริการบ้านพักด้วย
ใช่
มีทั้งหมดสองไทป์
อืม อืม
อ่ะ เดี๋ยวว่ากัน ก็จะประมาณนี้ แต่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปทางต้นลาน
ก่อน หลันลงก่อน
ลานโล่งเป็นลานแรกก่อน
อืมอืม
เนาะ จ้ะ ตามไปกันเลย อ่ะและแล้วเราก็เดินมาจนสุดลานด้านซ้ายมือ
อืม
เนาะซึ่งลานตรงนี้จะเป็นลานโล่งประมาณสอง step
อืม
เนาะแล้วมุมเนี้ยก็สามารถลิงก์กับบ้านพักที่นี่เขามีบริการบ้านพักด้วยนะ
ใช่ อ่า
มีทั้งหมดสอง type ด้วยกัน
อ่า
อ่าแยกเป็นหลังสีเทากับหลังสีน้ำตาล
อ่า ใช่ใช่ใช่
อ่าถ้าเป็นมุมนี้เราจะเห็นทั้งสองหลังเลย
อ่าฮะ
เนาะโดยที่หลังสีเทาเนี่ยเป็นบ้านหลังใหญ่
มีสองชั้น
มีสองชั้น
อืม
พักได้หกคน
อืม
ราคาอยู่ที่
ห้าพัน
ห้าพัน
ครับ
นะเป็นบ้านหลังใหญ่
อืม
ส่วนหลังสีน้ำตาลเนี่ยก็พักได้เฉพาะชั้นล่าง
อ่า
ราคา สามพันห้าร้อย บาท
แต่ก็พักได้หกคนเหมือนกัน
ใช่พักได้หกคนเหมือนกันเหมือนรู้สึกตอนนี้เขากำลังกำลังรีโนเวทข้างบนอยู่มั้งเพื่อให้มันเป็นสองชั้น
อ่า อ่าเขาจะแบ่งเป็น อ่า
อ่าและข้างๆของหลังสีน้ำตาลเนี้ยก็จะเป็นอืมห้องน้ำชายเป็นไงบ้างอ่ะพี่โต้ง
เป็นห้องน้ำชาย ห้องน้ำชายก็จะเป็นด้านหน้าเนี่ยจะเป็นห้องสุขา
อืม
ส่วนด้านข้างอ่ะเป็นห้องอาบน้ำสองห้อง
อืม
อ่าแล้วก็เป็นโถปัสสาวะชายสี่โถ
อืม
อยู่ฝั่งด้านข้าง
อ๋อ
แล้วอ้อมไปด้านหลังก็จะมีห้องสุขาอีกหนึ่งห้องแล้วเป็นห้องสุขารวมกับอาบน้ำอีกหนึ่งห้อง
อ่ะ อ๋อ
อ่าแต่พอดีตรงนั้นน่ะเข้าไปถ่ายไม่ได้พอดีข้างบนเขากำลังรีโนเวทกันอยู่
ก็คือ อืม ต่อไปเดี๋ยวเราจะเดินพาไปตรงกลางเนาะโอเคเดี๋ยวเราเดินไปตรงโซนกลางๆกันไปเมื่อกี้หลังจากที่เราเดินมาจากลานโล่งๆเนาะก็จะเป็นลานโซนต้นไม้
อืม อ่า
โอ้โหต้นไม้นี่มีหลากหลายมากเลยเป็นต้นไม้บนเขาอะนะส่วนบริเวณจุดปลั๊กอะมันก็มีนะอยู่ตรงโซนตรงกลาง
อ่าอ่า แนวกลางของลาน
แนวกลางของลานก็
ถ้าเกิดเอาเอาปลั๊กมาก็ยี่สิบเมตร
สายไฟมาประมาณยี่สิบเมตรได้ได้อยู่
ใช่ใช่ทั่ว ใช้ได้หมดอืม
อืมเป็นเป็นสามตา
ใช่ใช่
เท่าที่เห็นเนาะจ้ะแล้วก็ส่วนข้างหลังของโซนต้นไม้เนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำหญิง
อืม อืม
จ้ะห้องน้ำหญิงตรงนี้ก็มีทั้งหมดสิบห้องเนี่ย
อืม
ก็ค้าๆกันไปอาจจะมีทั้งแบบเป็น two in one เนาะ
อืม
มีอาบน้ำในตัวได้สุขาได้แล้วก็มีแบบอาบน้ำได้อย่างเดียวหรือสุขาได้อย่างเดียวก็มี
อืม อืม
ประเภทของส้วมเนี่ยก็มีสองแบบมีแบบชักโครกแบบตักลาดนะ
อืม อืม
แล้วก็แบบส้วมซึมอ่า
อืม
สิบห้องเพียงพอ
ใช่
ใช่แล้วก็ด้านหลังเขาบอกว่าเขาจะสร้างเป็นห้องน้ำเพิ่ม
อ่าใช่ใช่ใช่
เพราะว่าช่วงหน้าหนาวคนเยอะมาก
แน่นแล้วติดกันนี้มีอ่างล้างจาน
ใช่อ่างล้างจานมีทั้งหมดสองซิงค์
อืมมีตรง ใช
แต่มัน่แค่มันมีทั้งหมดสี่หลุมเฉยๆ
อ่าอ่า
อ่าสองหัวแต่มีสี่สี่หลุมก็จะมีอ่างล้างหน้าอยู่สี่
สองหัวก๊อก อ่า ฝั่งละสอง
ด้านหลังตรงนู้นก็มีด้วยนะ
อืม
แล้วก็น้ำอย่างที่บอกว่าแรงดีเพราะว่านี่ดู
ใช่ แทงเบอร์เริ่มเทิม
แท้งอื้อหือก็ดันสูบลมตลอดเวลาหมดตรงนี้แล้วก็จะเป็นโซนท้ายลานที่เราอ่ะกางไว้อยู่ในโซนต้นไม้
<chuckles> อืม อืม
ซึ่งข้างหลังเราก็จะเป็น สนามเด็กเล่น
อ่า
จะบอกว่าเด็กๆชอบมาก
โอ้มาเล่นกันไม่หยุดอ่ะ <laughs> อืมเจ็ดโมง
ตั้งแต่เช้า หัวเออหัวค่ำหัวค่ำยังไม่หยุดเลย
หกโมงครึ่ง อ่า
เออเขาชอบจริง ถ้าแบบใครมีลูกมีหลานนะ
อืม
ปล่อยทิ้งไว้ตรงเนี้ย
เหมาะ
เพลิน
อืม
จ้ะเดินไปดูกัน
อืม
บ้านต้นไม้ อืมมุมสูงก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย อืม ลมดีเหมือนเดิม จ้ะแล้วก็จะบอกว่า เราอ่ะยืนอยู่ตรงสุดลานแล้วนะ
อ่า
อ่าร้านข้างๆนี่ เป็นเซฟเฮเว่น
ใช่
นะที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้ว
รั้วติดกันเลย
อืมที่เนี่ยค่าเข้าคนละสองร้อยบาท
อืม
นะต่อคนต่อคืนจ้ะต้องจองเข้ามาก่อนนะแล้วก็จ่ายเต็มจำนวนด้วยอืม่
ใช
ส่วนข้างหน้าของก้อยเนาะมันก็จะมีอีกสอง step น้อยๆสำหรับเต็นท์เล็กๆนะ
อ่าเป็นเล็กๆลงได้สบาย
ใช่ก็คือทางลงนี่เลยสุดด้านข้างมาแล้วก็ลงนี่ได้วิวหน้าหาดเลยทีเดียวเนาะ
อ่าฮะ
ก็ลมแรงเหมือนเดิม
อืม
<laughs> จ้ะก็สำหรับที่นี่เนาะฝากไว้ด้วยไร่ภูผาตะวันดาวดีจริงๆลมดีมาหน้าไหนก็ดี
<laughs> ลมดี ยิ่งลมไม้นี่ดีดี
ดีดี <laughs> นะแล้วแต่คนคนชอบแต่ถ้าใครแบบว่าเอ้ยแบบของไม่พร้อมอะไรอย่างงี้ก็ไปแนวหลังหน่อยก็ได้
<laughs> อ่า ใช่ใช่ใช่
นะลองดูรับรองว่าที่นี่สนุก
อืม
ทั้งลมทั้งหนาวทั้งแดด
อืม
เนาะจ้ะฟรีไทม์ยามว่างมาเยือนแล้วยังไงทริปต่อไปจะไปที่ไหนฝากเพื่อนๆติดตามเช่นเคยค่ะแล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า จ้ะบ๊ายบายค่ะ
อ่าเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์เช่นเดิมนะครับบ๊ายบายเจอกันทริปหน้าครับผม
ก่อนกลับนะทุกคนเราแวะที่นี่เลยมันเป็นเหมือนจุดเช็คอินอีกอันนึงนะที่มีกังหันลมขึ้นมา แล้วขับลงมาจากลานนะไม่ไกลไม่ไกลลงมาปุ๊บก็มันจะมีจุดท่องเที่ยวที่มันเป็น ชมรอบเขื่อนเนี่ย อ่าแล้วก็สามารถมีปั่นจักรยานก็ได้มี นั่งรถสองแถวมาก็ได้อย่างเงี้ยเรามานั่งรถสองแถวนะคนละสามสิบบาทแล้วก็มีน้องมัคคุเทศก์น้อยคอยอธิบายให้ฟังตลอดทางเลย นี่มีแบบนี้ สวยอยู่นะ ไปเดินต่อไปอิ่มๆจุกๆหลังกินข้าวไปกันค่ะ
ตรงนี้ไม่ใช่เขายายเที่ยงนะครับ คือผายายเที่ยงเอ
อ่าใช่ผายายเที่ยงเนาะ
อใช่ไหม นี่คือผายายเที่ยง
อ่าแล้วได้ยูเนสโกด้วยนะจ๊ะตรงนี้
อืม
ของ โคราช
ใช่
นครราชสีมา
เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยว ที่ดีมากที่หนึ่งของโคราช
อืม ลมเย็นเหมือนเคย
ใช่แต่แต่ร้อนก็ร้อนแดดเช่นกัน
เนาะ <laughs> โอเคดูมุมอื่นกันค่ะ เอาทุกคนไปจริงๆแล้ว
ไปกันต่อฮะ
ร้อน เดี๋ยวกลับบ้านก่อน นะโอเค บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ